สวัสดีทุกท่านครับ มาแล้วครับพบเจอกันเช่นเคยนะครับ สำหรับกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับพบเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับ ตรุษจีนจะมาถึงนี้ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงเฮงครับผมคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นะครับสมหวังปรารถนาทุกประการเนาะนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มีเหรียญนะครับเข้ามานะครับให้รับชม นะครับมีเหรียญเข้ามานะครับให้ รับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รับชมกันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนาะนะครับ วันนี้ก็ มี เหรียญนะครับมีเหรียญ อะไรบ้างเอ่ยนะครับมีเหรียญ เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะใครถามผมเนาะนี่นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับนี่นะครับ เหรียญนี้ยังเหลือนะครับนี่นะครับหลุดจอง นะครับ หลุดจองไปนะครับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับสมิงเหนือดวงนะครับสมิงเหนือดวง นะครับราคานี้ต่อไปไม่มีแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับเนื้อทองแดงสวยๆนะครับสำหรับเหรียญสมิงเหนือดวงนะครับเป็นที่นิยมชมชอบนะครับสมิงเหนือดวงเนาะ นี่นะครับสวยมากนะครับ เหรียญจริงสวยนะครับเหรียญจริงสวยนะครับสวยมากนะครับ การปั๊มเหรียญอักขระเลขยันต์คมชัด นะครับอักขระเลขยันต์คมชัดทุกตัว นะครับ เสือนะครับก็คมชัด นะครับหน้าเสือนะครับ ถือว่าประมาณ 90% นะครับ 90% นะครับเพราะว่านี่นะครับ สังเกตเห็นรอยทองแดงนะครับจะมีรอยออกลุ้งแล้วนะครับเริ่มเป็นลุ้งแล้วนะครับนี่นะครับที่ นี่นะครับที่ ขาเสือนะครับด้านขวาเนี่ยนะครับเริ่มจะเป็นลุ้งแล้วนะครับ ผิวเริ่มสวยแล้วนะครับ ผิวเริ่มสวยแล้วนะครับสำหรับสมิงเหนือดวง นะครับเหรียญนี้ นะครับผิวกำลังเริ่มสวยแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เนาะนะครับเป็นที่นิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหากันเยอะเลย นะครับหากันเยอะนะครับพอดีหลุดจองนะครับหลุดจองจากอีกหนึ่งท่านนะครับมาเนาะ นะครับใครสนใจนะครับแล้วก็นี่นะครับ เสือเฒ่านอนกินนะครับเสือเฒ่านอนกินเนี่ยผม ตอนนี้พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับเหรียญพร้อมเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับ นี่นะครับเป่าเลี่ยมกันน้ำสวยๆผิวออกลุ้งแล้วนะครับผิวลุ้งแล้วนะครับด้านหลัง นะครับผิวลุ้งแล้วนะครับด้านหลัง นะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้กันน้ำ 100% นะครับกันน้ำ 100% เนาะนะครับ6097นะครับเลข6097นะครับเหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ที่ขอนแก่นนี่แหละนะครับงานลอยกระทงนะครับที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่า คนที่เขาไปทำงานที่ชลบุรีหรือระยองเนี่ยนะครับ กลับมาเที่ยวบ้านที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับแล้วไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วโดนวัยรุ่นต่างถิ่นเอามีดฟันที่คอ กับที่ศีรษะนะครับไม่เป็นอะไรเลยรุ่นนี้นะครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับเราไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อนะครับจะเชื่อไม่เชื่อเราไม่ได้ว่ากันเนาะนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ได้บังคับใครให้เชื่อนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ นี่นะครับตอนนี้ราคาก็กำลังจับต้องได้อยู่ นะครับก็ถือว่าไม่แพงราคานี้นะครับผมบอกแล้วว่าราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับก็เหมือนตะกรุดที่ผมเอาให้ดูเมื่อวานเนี่ยตะกรุดจีวรนะครับน้องเขา ขับรถชนคอสะพานเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บที่คิ้วนิดหน่อยนะครับแต่รถเนี่ยพังยับเยิน นะครับต้องไปซ่อมสะพานหมดอีกตั้งเท่าไหร่นะครับผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะนะครับว่านี่แหละนะครับเหรียญนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับพุทธคุณก็จะมีพุทธคุณ นะครับที่เหรียญอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ท่านก็ไม่ได้ เสกให้เราได้มาใช้เนาะนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ มาใหม่อีกนะครับนี่นะครับรูปถ่ายจีวรนะครับด้านหน้าเป็นรูปถ่ายนี่นะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับรูปถ่ายนะครับด้านหลังเป็นจีวรพร้อม option นะครับด้านหลังเป็นจีวรพร้อม option นะครับ option ด้านหลังจะมีจีวรพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับจะมีจีวรพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะมี นะครับจีวรนะครับแล้วก็มีหนังเสือแล้วก็มีเสือเล็กนะครับเสือเล็ก1ตัว นะครับแล้วก็สายสิญจน์ในพิธีเนี่ยนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับรูปถ่ายวัดเก่านะครับรูปถ่ายตั้งแต่วัดเก่านะครับ วัดคุณากรนะครับ จัดสร้างนะครับซีลเดิมนะครับยังไม่ผ่านการใช้งาน สภาพ 100% นะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ 0637175454 นะครับ 0637175454 นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ มีมาเพิ่มนี่นะครับ ตัวนี้เป็นตะกรุดหนังกลับ นะครับ ตะกรุดหนังกลับ นะครับ ตะกรุดหนังกลับนี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจารย์นะครับปลุกเสกนะครับนี่นะครับ รุ่นนี้จัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างไม่กี่ดอกนะครับ รุ่นนี้นะครับ ด้านคือเป็นตะกรุดเสือหนังเสือนั่นแหละนะครับ แต่กลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ ก็เหมือนกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ กลับร้ายให้กลายเป็นดี ตัวนี้นะครับ นี่สวยๆ นะครับเหรียญนี้ ดอกนี้นะครับ ถือว่าสวย นะครับ ตะกรุดหนังกลับเนาะนะครับ พร้อมใส่นะครับกำไลที่แขนได้เลย นะครับ สวยมากนะครับ จานอย่างดีนะครับ คำว่าเสือเนี่ยนะครับ ก็เกรงขามอยู่แล้วนะครับ ไม่หาแต่เสกนะครับคำว่าหนังเสือเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสกนะครับ ก็ขลังแล้วนะครับ ยิ่งเสกเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งอุดนะครับ ยิ่งเสกยิ่งอุด ปลุกเสกเข้าไปเนี่ยนะครับ ยิ่งจารเข้าไปอีกนะครับ อักขระเลขยันต์ที่เพิ่มเข้าไปเนี่ย นะครับ ยิ่งเข้มขลังมาก นะครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับ ของแต่ละบุคคลเนาะนะครับ วัตถุมงคลเลือกเจ้าของอยู่แล้วนะครับ เลือกเจ้าของอยู่แล้ว หลวงพ่อก็จะบอก ย้ำเสมอว่านะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับ จะเลือกเจ้าของนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้ไม่ใช่นะครับ บางท่านมีเงินนะครับ แต่อยากได้รุ่นนี้พอมาห้อยแล้วนะครับ จิตใจร้อนรนนะครับ ห้อยแล้วไม่สบาย ห้อยแล้วปวดหัว ห้อยแล้วปวดคอก็มีนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะย้ำเสมอว่าวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ถ้าท่านได้ไปเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้อง แต่งขันห้านะครับต้องแต่งขันห้าขอขมานะครับ แล้วท่านก็ค่อยเอาไปใช้นะครับ ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ให้ระลึกถึงตลอดนะครับ ฉะนั้นก็ บอกทุกๆท่านเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ใครสนใจนะครับ วัตถุมงคลชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ แอดไลน์มาเลย 0637175454 โดยกับผมเสี่ยหนึ่ง เรสซิ่งขอนแก่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ